สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout นะครับ ผมดำเนินการโดยบริษัทเทเบิลเบเตอร์จำกัด จำหน่ายสินค้าระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิด สำหรับคลิปนี้ ก็ จะมาคุยกันเรื่อง ระบบเสียงที่เป็น ไลน์โวลต์ แล้วก็ 4 โอห์ม 8 โอห์ม ก็พอดีช่วง ตอนปลายปีที่แล้ว 2568 มีท่านผู้ชมท่านหนึ่ง เขามีปัญหาเรื่อง ระบบเสียง ได้โทรมาสอบถาม ซึ่งเขาเองก็บอกว่าเขามีแอมยี่ห้อตัว อาส่วนมากก็จะเป็นแอมก็คือแอม mono แหละแอม mono ก็คือ output ก็เป็น output อันเดียว ไม่ใช่สเตอริโอที่ output 2เขา มีแอมยี่ห้อTOA แล้วก็มีลำโพงของ ยี่ห้อ NPE เขาต่อใช้งานแล้วไม่มีเสียง ก็ เขาก็เลยสอบถามมา ซึ่งตัวผมเองผมก็ไม่ได้ ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะว่า NPE เป็นรุ่นอะไร แล้วก็แอมTOA เป็นรุ่นอะไร แล้วก็มีจำนวนลำโพงกี่ตัวก็ไม่ได้ถาม แต่ว่าก็บอกเข้าไปว่า แอมTOA ก็จะมีเป็น output ที่เป็น ลาย100 โวลต์แล้วก็ 4 โอห์ม ส่วนลำโพง NPE ก็มีบ้างอาจจะเป็น 8 โอห์ม หรือก็อาจจะเป็นลาย100 โวลต์ อันนี้ถ้าเกิดว่าใช้งานไม่ถูกต้องต่อจุดที่ไม่ถูกต้อง มันก็จะไม่มีเสียง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะเอา แอมยี่ห้อTOA ลำโพงยี่ห้อTOA แอมยี่ห้อTOA แล้วก็ลำโพง NPE มาให้ดู ว่าด้านหลังของเครื่อง มันมีจุดต่ออะไรบ้างแล้วก็ลำโพง ของ NPE แล้วก็TOA เป็นอย่างไรจุดต่อเป็นยังไง ก็ตามไปดูกันเลยครับ อันนี้เอาตัวลำโพง NPE มาให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมครับ เนี่ย HB ตระกูล HB ทั้งหลายนี่แหละยอดนิยมก็จะมีอยู่3รุ่นรุ่น 4 นิ้ว 5 นิ้ว แล้วก็ 6 นิ้ว 4 นิ้วก็จะเป็น 402 5 นิ้วก็ 502 6 นิ้วก็จะ 602 แล้วก็แต่ละขนาด ก็จะมีแบ่งกันอีก มีลงท้ายด้วย T แล้วก็ไม่มี T ลงท้ายด้วย T ก็จะเป็น transformer คือมีหม้อแปลงอยู่ในตู้ แปลงอยู่ในตู้นี้ ถ้ามี T ลงท้ายก็จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาอีกปุ่ม ก็ปุ่มตัวนี้ปุ่มหมุน เพื่อเลือก เรียกว่าจะใช้กี่วัตต์ 30 วัตต์ 16 วัตต์ 8 วัตต์ 4 วัตต์ แล้วก็ 8 โอห์ม ถ้า 8 โอห์มใช้8 โอห์มปุ๊บก็วัตต์ก็มาตรงนี้เลย 180 วัตต์ peak ก็วัตต์สูงสุดอะ ก็วัตต์ที่ใช้งานจริงๆก็ไม่เกินครึ่ง งานจริงก็ไม่เกินครึ่ง ตรงนี้ อย่างตรงนี้ ก็ถ้าจะต่อใช้งานอย่างสมมุติ ตัวนี้ เป็นรุ่น 602T ถ้าจะต่อใช้งานก็ไปต่อตรง จุดนี้ คอม ถ้าจะต่อ100โวลต์นะคอมแล้วก็100โวลต์ส่วน70โวลต์ตัวนี้ บ้านเราไม่ค่อยใช้กันแต่ก็ใช้ได้นะ แต่ก็ต้องมีความรู้หน่อย หน้าที่นี้จะพูดถึง100โวลต์เพราะว่ากำลังวัตต์จากแอมป์นี่ก็จะเต็มๆออกมาเลย ต่อตรงนี้ คอม แล้วก็100โวลต์ ก็เอามา2เส้นก็จำไว้นะก็เส้นไหนสีอะไร คอมสีอะไรแล้วก็100โวลต์สีอะไรก็มาเข้ากับตรงนี้ ในจุดนี้ เสร็จแล้วก็เราก็เลือก โดยการเลือก อย่างเช่นว่าเรา100โวลต์ก็จะเอา30วัตต์ใช่ไหมก็หมุนตัวนี้มันมีขีดอยู่หมุนกลับตัวนี้ ก็จะได้30วัตต์ หมุนตัวนี้ก็จะได้16วัตต์หมุนตัวนี้ก็ได้8วัตต์ ก็สลับก็ตามเป็น step ไป ส่วนแอมป์ตัวนี้ แอมป์ตัวนี้120วัตต์120วัตต์ก็ A2120 เป็นรุ่นอมตะ มีมานานมาก แอมป์ตัวนี้จะไม่มี ฟังก์ชันบลูทูธ ไม่มี USB ก็จะเป็นแอมป์ Integrate Amp หรือ Mixing Amp ทั่วๆไป แล้วก็สามารถขับได้70โวลต์100โวลต์แล้วก็4โอห์ม ประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นตัวนี้30วัตต์ก็จะได้อยู่4ตัว จากคอมแล้วก็100โวลต์มาต่อนี้ ก็ ต่อจากตัว1ตัว2ตัว3ตัว4ก็ได้4ตัว ก็30คูณ4ก็120ก็ได้อยู่ประมาณนั้น หรือจะมากตัวขึ้นเราก็ปรับวัตต์ตรงนี้ลดลง ก็จะได้ วัตต์แต่ก็ได้ตัวลำโพงเพิ่มขึ้น แต่จริงๆแล้ว ตัวแอมป์เนี่ยควรจะมากกว่าลำโพง สัก 15% 20% เลยก็ได้เพราะว่า เวลา ที่เรา ปล่อยสัญญาณออกไปแล้วเนี่ย สายลำโพง คือ มันก็มีความต้านทานอยู่ตัวของมันเองมันก็จะตก วัตต์มันก็จะตกไปเรื่อยๆกำลังมันจะตกเรื่อยๆถ้า ใช้แบบเป๊ะๆเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ลำโพง ดังไม่ค่อยดี หรือแอมป์อาจจะทำงานหนัก ก็อาจจะมี ถ้าทำงานหนักมันก็จะทำให้แอมป์ร้อนได้ และก็อายุสั้น เพราะฉะนั้นเผื่อไว้ดีกว่า อ้าวโอเค ก็ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็คือ 70 คอมกับ100 โวลต์ต่อตรงนี้ก็ตามกำลังวัตต์ของแอมป์ แอมป์เท่าไหร่ก็ต่อเท่านั้น ก็ห้ามเกิน ถ้าเกินแล้วแอมป์จะพังได้ง่าย มาตรงนี้ 602 ธรรมดานี่ 180 วัตต์ 180 วัตต์ก็ตีซะ 90 นะส่วน 98 ก็หารครึ่ง ไม่รู้ว่ามันถึงหรือได้ยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่า วัตต์เขาเยอะนะ ถ้า 90 วัตต์ ใช้กับตัวนี้ก็ได้แค่ 2 ตัวเองนะ 2 ตัวก็ยังเกินละ แค่ 2 ตัว วัตต์เกินจาก แอมป์ เพราะฉะนั้น ก็ต้องไปเลือก แอมป์กับเลือกลำโพงให้มันเหมาะสมกัน เราจะใช้กี่ตัวล่ะ สมมติเราใช้ ลำโพง 4 ตัว 4 จุด แต่เราจะใช้ 8 โอห์ม8 โอห์ม เพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องไปเลือก แอมป์ที่มันวัตต์เยอะขึ้น อย่างเช่น 240 วัตต์ 240 วัตต์ก็ได้เท่าไหร่ 9 9 4 36 ก็ยังเกินอยู่นะ เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้ดีกว่า ง่ายดี คำนวณง่าย แล้วก็วัตต์ก็ประมาณนี้ ก็สำหรับ ส่วนเรื่องห้องเรื่องขนาดเรื่องพื้นที่นี่ก็ต้องมาคำนวณเรื่อง dB กันอีกทีนึงว่าจาก ลำโพง dB ต้นทาง เขาจะส่งกำลัง ไปถึงจุดที่เราต้องการเท่าไหร่ ได้กี่ dB เหมาะสมกับการได้ยินฟังเพลงหรือการพูดไหมต้องมาคำนวณกัน โอเคก็ตามนี้ก็คือแอมป์ตัวนี้ก็คือได้4โอห์มด้วย4โอห์มแล้วก็มี100 โวลต์ด้วยก็เลือกเอาใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ไปทีนี้ไปดู ตัวอะ แอมป์ตัวอะลำโพงตัวอะ ตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันแหละเมื่อกี้ไม่ให้ดูข้างหน้า ตอนนี้มีรูปข้างหน้าให้ดูแล้ว ก็แอมป์ตัวนี้ก็จะเป็น1ไมค์2ไมค์1ไมค์2ไมค์แค่2ไมค์แล้วก็ อันนี้ ต่อเข้าโทรศัพท์ เพื่อใช้งาน เวลาประกาศผ่านทางโทรศัพท์แล้วก็มีขั้นตอนอีก มีขั้นตอนว่า โทรศัพท์ต้องเป็นยังไง จากตู้ PBX ไหม ก็ปกติแล้วต่อจากตู้ PBX ครับไปต่อแล้วก็ต่อกับ ช่องนี้แล้วก็ประกาศผ่านโทรศัพท์ได้ อันนี้ก็ aux ก็คือพวกเสียงต่างๆหลาย CD DVD หรือก็ตัวโทรศัพท์ของเรา อันนี้ก็ bass treble ก็จะเป็นทุ้มแหลม อันนี้ก็ master ลำโพงที่ให้ดูตัวนี้จะเป็นรุ่น CF F 030508 ก็จะเป็น ขนาดของตัวดอกลำโพง อันนี้ก็ 03 ก็คง 3 นิ้ว 05 ก็ 5 นิ้ว จะมีอีกรุ่นหนึ่งคือ 08 08 ก็ 8 นิ้ว ไอ้ด้านหน้าอยู่ประมาณนี้ ด้านหลัง อันนี้ตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่ของทางตัวเขา แล้วก็หลังจากคลิปนี้ก็จะมีผมจะ ให้ดูตัวรีวิวของซีรีส์นี้ให้ดูจากตัว ทีนี้ก็มาดูแอมเมื่อกี้เหมือนกันแหละครับแอมเมื่อกี้คือประมาณนี้แหละมีคอมแล้วคอม4โอห์มคอม70โวลต์100โวลต์ก็เลือกเอาว่าจะต่ออะไรเพราะว่าลำโพงได้ทั้ง หลายโวลต์ก็คือ70โวลต์100โวลต์แล้วก็8โอห์ม ก็เลือกเอา ก็แอม920วัตต์เหมือนเดิม ก็ต้องไปคำนวณอีกทีนึงว่าใช้ลำโพงกี่ตัว ตัวนี้ถ้าเป็น3นิ้ว 3 นิ้ววัตต์ก็จะอยู่ที่สูงสุด15วัตต์ ที่ตรงนี้ ก็เลือกวัตต์โดยใช้ตรงนี้ ใช้ไขควงแบนก็หมุน ตึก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  จะตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ ตรงนี้อาจจะใช้เหรียญบาทเล็กไม่รู้จะได้หรือเปล่าเหรียญบาท ปกติก็ใช้อยู่ถ้ามี มันใหญ่พอให้เหรียญบาทบางทีเราก็ไม่มีไขควงเตรียมไว้ก็เหรียญบาทนั่นแหละ หมุนเอา ก็100โวลต์ครับวัตต์เต็มนี่15วัตต์5วัตต์3วัตต์1วัตต์ก็ step ตามนี้ก็เลือกเอา ตัวนี้5นิ้ว 5 นิ้วก็จะมีวัตต์สูงสุดก็30วัตต์ step 2ก็10วัตต์3วัตต์แล้วก็1วัตต์ก็เลือกเอาเหมือนเดิมตามกัน ก็ประมาณนี้แหละก็จะใช้ก็เอาวัตต์ของลำโพงเราก็ได้ไปดู สถานที่ว่าเราจะใช้ลำโพงกี่จุด ใช้ลำโพงกี่จุดก็ แต่ละจุดนี่ห่างกันเยอะไหม ถ้าห่างกันเยอะก็ขยับเข้าไปนิดนึงก็ให้ได้ ตามขนาดของวัตต์ของลำโพง dB ของลำโพง ก็เสร็จแล้ว ก็มาดูจำนวนว่าเราจำนวนลำโพงมีทั้งหมดกี่ตัว เราจะใช้กี่วัตต์ล่ะใช้สมมติใช้30วัตต์ก็ คูณกันเข้าไป คูณจำนวนวัตต์เข้าไปเสร็จแล้ว ก็มาเลือกแอมป์ มาเลือกแอมป์เช่นว่า ลำโพงทั้งหมด 6 ตัว ก็ต่อเป็น100 โวลต์ 6 ตัวได้สบาย แต่ก็ต้องไปเลือกแอมป์ 3 6 18 180 วัตต์ แอมป์ก็ต้องใช้ 240 วัตต์ 240 วัตต์ ก็ รุ่นนี้เป็น 120 หน้าตาก็เหมือนกันแหละ 220 วัตต์ก็วัตต์เยอะขึ้น แล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้น ประมาณนั้น ส่วนสายลำโพง ในรุ่นในแบบ 100 โวลต์นี่ก็ จะใช้เป็น สมมติจะเป็นใช้สายอ่อนเพราะสายแข็งนี่มันเข้า มันทำงานลำบาก สายอ่อนก็จะเป็น VTF VFF สายฝอยฮะ ก็ ส่วนมากคือประมาณนี้ แต่ส่วนมากผมจะใช้เป็น VTF VTF นี่มันจะมีดีอย่างก็คือมันจะไปตีเกลียว พอตีเกลียวแล้วก็ มันจะทำให้ลดสัญญาณรบกวนลงด้วย ก็ลดสัญญาณรบกวนไปในตัว ก็ขนาดก็แล้วแต่นะ 0.51 1 square มิลครึ่ง 0.5 square มิล แล้วก็ 1.5 square มิล แล้วก็ 2 แล้วก็ 2.5 square มิล ก็แล้วแต่ระยะทาง ใกล้ๆก็ต้องไปกำหนดกันอีกทีหนึ่ง บริษัท Able Better จำกัด ผู้จัดจำหน่ายกลุ่มสินค้าตัวนี้นะก็จะมีเว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์ audioabout.com แล้วก็จะมีโซเชียลมีเดียกับ Facebook Line แล้วก็ My Shop แล้วก็ธนาคาร ไว้คอยบริการลูกค้าอยู่ 2 ธนาคารกับกสิกรไทยแล้วก็ไทยพาณิชย์ บริษัทอยู่ที่บ้านฟ้านันทวันถนนหทัยราษฎร์มีนบุรีกรุงเทพ ก็ถ้าจะ คุยกันเพิ่มเติมก็ add ไลน์ตัวนี้ครับ add ไลน์แล้วก็ ส่งข้อมูลข้อความเข้ามาคุยกันได้ add ไลน์ยังไง ก็คลิกกันไปเลยครับ นี่แหละครับ ก็จะมีประมาณนี้ เพื่อนๆ หรือไม่ก็ด้านตรงต้นคลิปฮะต้นคลิป ตอนหน้าปกก็จะมี QR code โชว์อยู่แล้ว เข้าตรงนั้นก็ได้ เข้าตัวนี้ก็ได้ หรือจะโทรมาก็ได้ ก็ตามที่ลูกค้าสะดวก สุดท้ายนี้ถ้าท่านผู้ชมชมคลิปวิดีโอ ตอนนี้แล้วก็มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็ฝากกดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยก็ขอบพระคุณ มาณที่นี้เป็นอย่างสูงครับ ก็หลังจากนี้ก็จะมีคลิปของตัวการรีวิวของลำโพงของตัวอานะครับแต่ต่อท้าย ก็ไปดูกันได้เลยว่า มีความพิเศษอย่างไรบ้าง ในรุ่น F Series
ลำโพง F Series ของโตอาทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นลำโพงที่เสียงดี ติดตั้งง่ายในทุกสถานที่ และตอนนี้นะคะเขาก็มีรุ่นใหม่ออกมานั่นก็คือ New F Series ค่ะ จะเป็นยังไง วันนี้เราจะมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ว่าวันนี้เราจะมารีวิวลำโพง F Series รุ่นใหม่จากโตอาที่มีให้เลือกถึง 3 ขนาดพร้อมซับวูเฟอร์ด้วย จุดเด่นคือเสียงดี ติดตั้งได้ง่าย เพราะมี bracket แบบใหม่ ปรับองศาได้ด้วยมือเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เก่งนะคะ เล่าถึงแนวคิดของลำโพงรุ่นนี้ให้ฟังกันหน่อยค่ะ
เจ้าลำโพง F Series ใหม่นี้นะครับเรามีการออกแบบใหม่ทั้งหมด รวมทั้งมีการดีไซน์ให้เกิดความโค้งมนนะครับแล้วสีเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับสีขาวสีดำนะครับ2สีเลย
ค่ะ
แล้วก็เรายังได้รางวัลด้วยนะครับน้องปาล์มก็คือรางวัล Good Design Award 2024 จากประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ
ค่ะ
แล้วรู้ไหมครับว่ากลวยลำโพงเดิมเนี่ยเราใช้วัสดุอะไรในการผลิต
ไม่รู้เลยค่ะพี่เก่ง
ของเดิมนะครับเราใช้กรวยกระดาษนะครับแต่ว่าเจ้าตัวใหม่นะครับเราเสริมในส่วนของ
ค่ะ
rubber เข้าไปให้มีช่วงชักที่ลึกขึ้น แล้วก็ให้ดันเสียงออกมาได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ
แบบนี้นะคะก็หมายความว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่หน้าตาสิคะพี่เก่ง คุณภาพของเขาก็ต้องดีขึ้นด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
นอกจากเรื่องของหน้าตากับดอกลำโพงที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยยังมีเรื่องไหนอีกไหมคะพี่เก่ง
มีแน่นอนครับ อย่างที่น้องปาล์มพูดไปตอนแรกนะครับว่าลำโพงรุ่นนี้เนี่ยติดตั้งง่าย นั่นก็คือเจ้าตัว bracket สำหรับติดตั้งลำโพงนั่นเองครับ เดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูครับ ตัวนี้นะครับก็มีการปรับปรุงให้สามารถติดตั้งได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะติดตั้งในแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ส่วน bracket ของรุ่นกันน้ำนะครับก็จะทำมาจาก stainless steel กันน้ำกันฝุ่นได้ดีเลยครับ
เห็นว่ารุ่นนี้มีเพิ่มตัวซับวูเฟอร์มาด้วยใช่ไหมคะพี่เก่ง
ใช่ครับน้องปาล์มสำหรับเจ้าตัวซับวูเฟอร์ตัวนี้นะครับจะมาช่วยทำให้เสียงนั้นหนักแน่นแล้วก็ไพเราะยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่นั้นนะ ก็ยังสามารถเดินสายแบบโอห์มและแบบหัวไลน์ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินสายได้ในระยะไกลๆนั่นเองครับ
เดี๋ยวเรามาดูline up ของลำโพง F Series กันเลยดีกว่านะคะ เริ่มต้นจากตัวเล็กสุดคือรุ่น F03 ซึ่งเป็นลำโพงแบบ Full Range มาพร้อมขนาดดอก 3 นิ้ว และกำลังขับ 15 วัตต์ค่ะ
ตัวต่อมานะครับ F05 เป็นลำโพงแบบ two way นะครับ ขนาดดอก 5 นิ้ว แล้วก็กำลังขับที่ 30 วัตต์ครับ
ตัวนี้นะคะจะเป็นลำโพง F08 ค่ะ ซึ่งเป็นลำโพงแบบ two way มีขนาดดอก 8 นิ้ว และกำลังขับ 60 วัตต์ค่ะ
และตัวสุดท้ายนะครับ Subwoofer ครับ ชื่อรุ่น FB08 มีขนาดดอก 8 นิ้ว แล้วกำลังขับที่ 120 วัตต์ครับ โดยลำโพงทุกตัวในซีรีส์นี้นะครับ สามารถรองรับได้ทั้งแบบ Low Impedance และ High Impedance ไม่ว่าจะเดินสายแบบโอห์มหรือแบบโวลต์ไลน์ก็สามารถเลือกใช้ให้เหมาะกับสถานที่ได้เลยครับ
สำหรับสีนะคะก็มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำค่ะ ดีไซน์เรียบหรูดูมินิมอลมากๆ เหมาะกับทุกๆพื้นที่เลยล่ะค่ะ นอกจากรุ่นปกติแล้วเราก็ยังมีรุ่นกันน้ำที่สามารถติดตั้งภายนอกได้ด้วยใช่ไหมคะพี่เก่ง
ใช่แล้วครับ ในรุ่นนี้นะครับมีคุณสมบัติกันน้ำในระดับ IP65 แล้วก็ยังได้รับมาตรฐาน EN 54 แล้วก็ UL จึงมั่นใจได้นะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะมีคุณภาพในการใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับมาตรฐาน EN 54 และ UL กันนะครับว่าคืออะไร EN 54 นะครับเป็นมาตรฐานจากยุโรปที่เป็นข้อกำหนดสำหรับระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ EN 54-16 จะเกี่ยวข้องกับระบบประกาศเสียงเพื่อการอพยพเป็นหลัก EN 54-24 นะครับก็คือข้อกำหนดสำหรับลำโพงที่ใช้ในระบบดังกล่าวนั่นเองจุดเด่นของ EN 54 นะครับคือการทดสอบระบบโดยรวมจะต้องผ่านการรับรองจากหน่วยงานที่ได้รับการแต่งตั้งในยุโรปเพื่อให้มั่นใจว่าอุปกรณ์นั้นๆนะครับสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างสถานการณ์ไฟไหม้นะครับส่วนมาตรฐาน UL นะครับย่อมาจาก Underwriters Laboratories เป็นมาตรฐานจากสหรัฐอเมริกาที่เป็นข้อกำหนดสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าและระบบความปลอดภัยรวมถึงระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้นั่นเองครับมาดูตัวอย่างนะครับผลิตภัณฑ์ของโตอะที่สอดคล้องกับมาตรฐานเหล่านี้นะครับก็ได้แก่ VM 3000 Series นะครับระบบประกาศเสียงและแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินที่ได้รับรองมาตรฐาน EN 54-16 แล้วก็ UL 2572 นะครับ ต่อมานะครับก็คือ VX 3000 Series นะครับระบบประกาศเสียงที่รวมฟังก์ชันการแจ้งเตือนและการประกาศที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐาน EN 54-16 นอกจากนี้นะครับน้องปาล์มโตอาเรายังมีลำโพงที่ได้รับรองมาตรฐาน EN 54-24 เช่นลำโพงนะครับ BS 1034 EN เป็นลำโพงติดผนังที่ได้รับการรับรอง EN 54-24 แล้วก็ ISO 7240-24 ครับ ต่อมานะครับลำโพงประเภท ceiling เป็นลำโพงรุ่น PC 2360 EN แล้วก็ PC 1860 EN หรือแม้แต่ลำโพงนะครับสำหรับติดตั้งภายนอกอย่าง CS 64 แล้วก็ CS 154 BS ก็มีครับ และนี่นะครับก็จะเป็นห้องประชุมของออฟฟิศใหม่ของตัวอะนะครับที่เราได้ติดตั้งลำโพง
ค่ะ
F Series เอาไว้นั่นเองนะครับที่ด้านบนนะครับน้องปาล์มเห็นไหมก็จะเป็นลำโพง F05 นะครับแล้วก็ทางด้านล่างนะครับเราได้ติดลำโพง
ค่ะ
Subwoofer เอาไว้ก็คือ FB08 นั่นเองครับ
โหพี่เก่งคะเห็นได้เลยนะคะว่าดีไซน์เนี่ยเข้ากับตัวพื้นที่ของห้องมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ตัว bracket นะครับเห็นไหมครับว่าเราติดตั้งเอาไว้เนี่ยสามารถปรับมุมองศาได้ด้วยมือเดียวนั่นเองครับ
ค่ะ
ต่อมานะครับเดี๋ยวพี่เก๋งจะเปิดเพลงให้ฟังโดยจะเปิดแบบยังไม่มีซับวูเฟอร์แล้วก็มีซับวูเฟอร์ว่ามีความแตกต่างกันยังไง
ค่ะ
รบกวนน้องปาล์มยืนตรงนี้นิดนึงครับหน้าลำโพงเดี๋ยวพี่เก๋งจะเปิดเพลงให้ฟังรอสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
โอเคตอนนี้ เปิดเพลงครับตอนนี้นะครับยังไม่มีซับวูเฟอร์ลองฟังดูครับ อันนี้คือแบบแรกนะครับเดี๋ยวพี่เก่งจะลองเพิ่มซับวูเฟอร์เข้าไปรอสักครู่
ค่ะ
เพิ่มเข้าไปแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ
โอ้โห พี่เก่งค่ะ ก็คือฟังแล้วคือเห็นถึงความแตกต่างแบบชัดเจนมากๆเลยค่ะ ระหว่างการมีซับวูเฟอร์กับว่าไม่มีซับวูเฟอร์เพราะว่าพอมีซับวูเฟอร์แล้วรู้สึกว่าเสียงมันเพราะขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าการมีซับวูเฟอร์เนี่ยมันทำให้เกิดเสียงที่มันมีความหนักแน่นแล้วก็ไพเราะเพิ่มขึ้นอย่างที่พี่เก่งบอกไป
ค่ะ ค่ะ
นั่นเองครับผม สำหรับลำโพง F Series นี้นะครับก็ผ่านการพัฒนาในเรื่องคุณภาพเสียง มีการปรับจูนโดย R&D แล้วก็ยังมีการดีไซน์ให้เหมาะสมกับการใช้งานในปัจจุบัน เหมาะสมกับรางวัล Good Design Award ที่ได้รับมาจริงๆเลยครับ
นอกจากในเรื่องของคุณภาพเสียงและดีไซน์ที่พี่เก่งบอกมานะคะ เขาก็ยังติดตั้งง่ายได้ทุกพื้นที่ โดยใช้ bracket ตัวที่ปั๊มถืออยู่นี้เลยค่ะ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถปรึกษาพี่ๆเจ้าหน้าที่จากทางโตอะได้ที่ Line Official @TOAThailand ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับทุกช่องทางของโตอะไทยแลนด์ทั้ง Facebook YouTube และ Instagram ด้วยนะคะ บ๊ายบาย